เปรย์ fix makeup นะคะของ Cathy Doll X Maeng นะคะหรือว่าช่างแต่งหน้าเกาหลีชื่อดังนะคะที่เขาแต่งให้ลิซ่าด้วย ซึ่งในไลน์ของเขาที่ออกมานะคะ เราสนใจเป็นตัวนี้ที่สุดการใช้มาสักพักแล้วแล้วเขาก็เคลมว่าเมคอัพติดทน 12 ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีการทดสอบบนผิวมนุษย์จริงด้วย มันจะเป็นเนื้อแบบขาวๆใช่ไหมคะเราก็เขย่าก่อนนะ พอเราพ่นไปแล้วมันก็จะเป็นเหมือนฟิล์มบางๆนะคะ เคลือบหน้าเราทำให้รองพื้นอะมันติดทนทั้งวันนะคะ เราจะฉีด 2 รอบนะคะ ตอนที่รองพื้นครีม blush แล้วก็ contour เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่แต่งหน้าเสร็จ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเซตแป้งแล้วก็อีกหนึ่งรอบค่ะ แป้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาฉีดอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อการแบบล็อกเมคอัพให้ติดทนนานยิ่งขึ้นฉีดห่างจากหน้านะคะ ประมาณ 15-20 เซน เดี๋ยวเรามาอัปเดตทีตอนเย็นนะคะว่าเครื่องสำอางของเราจะอยู่ครบหรือเปล่านะคะแวะมาอัปเดตสภาพผิวหน้านะคะ เราจะใช้ fixing spray fill and fix ตัวนี้ไปของ Cathy Doll X Maeng นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราแต่งหน้าตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ จนตอนนี้3ทุ่มแล้วผ่านมา 12 ชั่วโมงเป๊ะนะคะ เราจะดูเมคอัพใกล้ๆนะคะ นี่เห็นไหมงานคิ้วนะคะ งานอายไลเนอร์งานอายแชโดว์นะคะ งานมาสคาร่างานแก้มอยู่ครบนะคะ สิ่งเดียวที่เราเติมก็คือมีการแค่เติมปากเพราะเราไปกินข้าวเนาะมันก็จะหลุดอยู่แล้วนะคะ ส่วนอื่นไม่มีการ touch up เพิ่มเลยนะคะนี่สเปรย์ตัวนี้นะคะ มันจะไม่ได้ matte เกินไปแล้วมันก็จะไม่ glow เกินไปนะคะทำให้หน้าของเรานะคะ มันยังอยู่ติดทนทั้งวันแบบนี้เลย แล้วเราออกไปใช้ชีวิตปกตินะคะ ไม่มีการแบบนั่งอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวนะ ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็มีการทำความสะอาดบ้านด้วยแต่หน้าก็ยังอยู่ติดครบอย่างนี้เลยนะคะ เหตุผลทำให้เมคอัพมันติดทนนานขนาดนี้ค่ะเพราะว่าเนื้อสเปรย์เขาละเอียดมากนะคะทำให้มันเคลือบเป็นฟิล์มบางๆทั่วใบหน้านะคะทำให้เมคอัพของเราติดทนนานทั้งวันนะคะ แล้วใครนะคะที่กำลังมองหาแบบสเปรย์ที่สามารถฉีดได้ทั้งก่อนแต่งหน้า ระหว่างแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้า ก็แนะนำเป็นตัว Cathy Doll X Maeng ตัวนี้เลยค่ะ